โอ้ถอกเกลือ เอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมแคมบ้านของเราทุกคน วันนี้ก็เดินทาง อ่ามาบ้านแม่เฒ่า พาลูกพา เมียมายามแม่เฒ่า เพราะว่าช่วงก่อนนะแม่เฒ่าบ่สบายนะเพิ่นเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ แล้วก็ปากบ่ได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นดีขึ้นแล้วก็เลยพาลูกพาเมียมา มายาม แต่ว่า เพิ่นอยู่เรือนตอนนี้ เพราะว่าหลังจากเรา พักผ่อนแล้วเราก็เลยขี่รถมา ดินเฮือนป้า มาหาหลานนะ แล้วก็สิพาทุกคนมาเบิ่งอ่า วิธีต้มเกลือต้มเกลือไอโอดีนเกลือธรรมชาติบ้านเฮานะนะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งวิธีต้มเกลือแล้วก็วิธีเอาเกลือนะ แบบหมักเกลือเอาน้ำมันนะ เดี๋ยวเบิ่งนำกัน นี่เด้ อ่าอันนี้ก็น่าสิเป็นเป็นห้างนะเพราะว่าหลานเพิ่นเอาขึ้นไว้แต่เช้านี่ น้ำมันเริ่มบกแล้ว เพราะว่ามันเป็นดินเป็นดินทรายเป็นอะไรเขาไปกวดกวดกวดเอาแหละ เอามาหมักสนิทเอาน้ำเทหมัก ให้เกลือ ให้เกลือมันเปื่อยละลายออกจากจากขี้ดิน เป็นน้ำนี่ตัวนี้มันบ่ทันซึมลงเบิดตัวเนี้ย คือห้างเกลือห้างอันเอาน้ำเกลือตัวนี้ นี่ อันนี้น้ำเกลือลงมาแล้วตัวเนี้ย นี่ โอ้ถอกเกลือ เพราะว่าเจาะเจาะไม้นี่นะ ไม้นี่ก็ไม้เป็นเป็นลำเลยเลย มันหาไม้โกน ในหลายเติบเลยนี่ นี่แหละ หางเกลือครับว่ะแต่ว่าหางหางต้มต่างหากทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งหางต้มนะ
สิมอดซ้ำบ่จักนี่
นี่เด้ทุกคนอันนี้เป็นหางหางต้มเกลือใส่กระปิดกระปิดขนมเฮา นี่ กระปิดที่ใส่ขนมกินนะนะ ที่เขาขายเฮาได้กระปิดมาแล้วก็มาผ่ามาตีเป็นเหลี่ยมมัน มีสองห้างหุ่นห้างหนึ่งก็ได้ห้างสำรองนะ อาจจะเป็นห้างสำรอง นี่ อันนี้เป็นห้างต้ม ขาดได้ได้เพิ่นก็สิต้มสลับกันต่อเนื่อง เดี๋ยว ก่อไฟก่อนยังขึ้นนะ แล้วจังสิต้ม ถ้าเบิ่งทุกคนว่าสิเป็นแบบใด อันนี้คือเกลือที่ต้มแล้วทุกคนร้านเพิ่นต้มได้ด้นได้เมื่อ ได้รอบสองรอบแล้วเพิ่นต้มมื้อก่อนๆพู้น มื้อนี้ก็เลย มา ลิ้นน้ำนะมาหอดนี่อันนี้คือเกลือ เกลือกินนั่นแหละเกลือปรุงอาหารนั่นแหละทุกคน แต่เดี๋ยวเพิ่นสิต้มต้มให้เบิ่งเพราะว่าเฮามาแล้วก็เพิ่นสิต้มให้เบิ่งวิธีต้มเกลือ
คือสิเลือกได้ส่ำนี้ละ
อืมนี่น้ำเกลือที่ได้มาโอ้ต้มเกลือเต็มห้างนี่ละหลายๆเติบบ่เต็มห้างนี่
ไปเติบ
ได้บ่จักโอหนึ่ง
ว่าแล้ว
อันโอนี่ได้หลายๆปานนั้นติอืม
ได้เป็นซองถ้วยใหญ่พู้นแหละ
เป็นซองถ้วยพวกอ่านี่ห้างหนึ่งในซองถ้วยนี่ซองถ้วยนี่กินหลายเดือนอยู่ได้เกลือนี่เพราะมันเค็มมันแซ่บบ่หลายนะเฮาสิปรุงอาหารก็ได้อืมนี่แหละวิธีต้มเกลือนี่เป็นห้างต้มมันอันนี้ก็น่าจะเป็นสากเกลือเพราะว่ากระตากสุดนะจะเพิ่นมาตั้งตั้งไว้นี่นะตั้งไว้นี่แล้วตักเกลือมาอันนี้สงสัยมันมันค้างมันหยอดนี่ดิเกลือเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยเป็นสาเลยเดี๋ยวลองซีมดูเข้มเข้มแห้งเลยทุกคนอ่าต่อเข้มสมสื่อบ่เกลือเดี๋ยวทาเบิ่งในหม้อต้มเกลือนะอ่าเวลามันผดเวลามันผดแล้วมันสิขึ้นเกลือไปได้นะเดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งทาเบิ่งนำกันตอนนี้กำลังต้มอยู่นี่เติมให้มันเต็มมันหม้อแม่นบ่
แม่น เติมให้เต็มหม้อ
อ่าเติมให้เต็มหม้อแล้วเอาทีเดียวเลยนี่แหละบ้านนี่บ้านต้มเกลือเด้อทุกคนเกลือกินนี่บ่ยากซื้อหาเอาตามไหนาส่วนนี้แต่ว่าเสียดายบ่ได้ไปกวดเนาะอยากให้ทุกคนเบิ่งตอนไปกวดเอาเกลืออยู่แต่ว่าเฮามากอ่ะพอดีเพิ่นกวดมาแล้วเบิดล่ะเลยบ่ได้ให้เบิ่งตอนนี้นั่งรอทุกคนนั่งรอให้น้ำน้ำเกลือฟดและมันบกลงถ้าเบิ่งนำกันตอนนี้กำลังสุมไฟขึ้นนะเพิ่นเร่งไฟให้มันผดให้ไฟลุกและหม้อมันสิฟดคือคือต้มน้ำธรรมดาแหละแต่ว่ามันสิเป็นเกลือออกมาเป็นเม็ดนะถ้าเบิ่งกันหน่อยนี่เด้พากันนั่งนั่งเฝ้าหม้อต้มเกลืออยู่ โอ้อย่างเข้ามาในครัวอันนี้บ่ต้มปีเนี่ย ฮะป๋อเป็นกระสอบ ลึก ต้มเกลือได้เป็นสอบเลยทุกคนเลยพูดนะ อ่าโต บ้านนี้บ่อึดเกลือ เขตเมืองส้นนะ บ่บ่อึดเกลือได้เฉพาะบ้านน้องบัวหลวง ได้เกลือเป็นกระสอบล่ะ
กินอยู่เบิดปียังบ่เบิด
สามปียังบ่เบิดอันฮะ อ่าโต พูด ปลาลุงนี่บ่อยู่เนาะ ไปน้อง ไปหน้า
แม่น
ขายเครื่องขายของพอได้นี่ทุกคนเลยอ่าแถวเขตไก่นะ เขตไก่แถวนี้หมู่บ้านแถวไก่นี่เพิ่นมาซื้อ เพราะว่าป้าลุงเพิ่นเปิดร้านน้อยๆป้าไว้พอได้ขาย นี่ขนมขนมเป็น ยาสีฟัน เป็นยาสูบยานั่งนี่แหละ เขตบ้านนี่ก็ มาซื้อยามบ่มีก็ได้ยามของเบิดของหยังก็มาซื้อใกล้ๆบ่ได้เข้าในเมืองนะ เอ้าปุ้มแล้วปุ้มแล้ว มันได้สิได้เกลือไปเนี่ยมันปุ้มไปละ ปาโท ปาโทปาโทปาโท
ตักตัก
เอาน้ำเย็นใส่เป็นยังไง อ่าโท
ตักออกก็ได้บ่ใส่ก็ได้
ดึงดึงดึงพื้นทางออกดึงพื้นทางออกมันแห้งโพดแล้ว อ่าโทปุ้มบ่ได้ทุกคนบ่ได้เกลืออะไรแล้วบัดนี้ ถอดออกหลายๆเลย โอ้ปูม
ใส่แห้งโพด
ปูมเบิดหลายเติบทุกคนเลย เกลือกับ ไปน้ำมันปูมเบิดเหี่ยเบิดละ ตอนนี้นางถาประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคน เริ่มบกแล้วเดี๋ยวเบิ่งนำกันว่ามันหน้าตาไปได้มันใกล้สิเป็นเกลือแล้วนะ นี่ นี่ เริ่มขึ้นเป็นสาเกลือเลยนี่นี่นี่ เริ่มขึ้นเป็นสาเกลือเลย นี่ นางถาประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคนเลย นี่ ขึ้นเป็นสาเกลือเลย จากนั้นมันบก ตอนนี้กำลังนางขูดบ่ให้มันติดขอบมัน ติดขอบแล้วมันบ่อนั้น เดี๋ยวมันไหมมันติดขอบมันนะ นี่แหละ ขึ้นเป็นสาเป็นสาเลย เกลือมันบกเลยทุกคนก็เลยเอา กระตามาไว้ใกล้ๆ เวลาเขาตักเกลือออกมานะ เดี๋ยวมาเบิ่ง เริ่มคอนลงคอนลงเลย อันนี้เอากระตาเกลือมาใกล้ๆนะนี่เด้ เริ่มพดบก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 เลย นี่ ดิ เกลือเริ่มเป็นตอนเป็นตอนแล้ว เดี๋ยวให้มันบกลงคักๆมันแห้งแล้วจังตักเอานะ ถ้าเบิ่งนำกันว่าหน้าตามันสิเป็นแบบใด มันบกลงจังหน่อย เพื่อสิได้เกลือกินนี่บ่แม่นง่าย เกลือมาปรุงอาหารน่ะ เพื่อสิไปกรองน้ำไปหมักเกลือ เพื่อสิได้มาน่ะเพื่อสิมาต้ม ก็แบบนี้แหละเพื่อสิได้เกลือ ใช้เวลา แต่ว่ามัน ใกล้เลยแหละ น้ำก็บกลงบกลงล่ะ ถ่ายอีกจักหน่อยคือสิได้ตัก อืม เริ่มขึ้น หลายล่ะ โอ้ ฮอด นั่งเฝ้าหม้อเกลือมัน คือเสียงดังแว่วๆๆออกมา ขายเครื่องบ่
บ่มาซื้อไข่มดแดง
ซื้อไข่มดแดงเออ ซื้อนะได้น่ะ
คือ กิโลละสองแสน
โลละสองแสนอ๋อเพื่อสิได้โลหนึ่ง แง่ไข่มดแดงหนามุมหนามามันกัด
อืม
อ่าโธ่ไผหาได้วะ ละลายบ่แทนนี่เขาหา
บ่หลาย
ได้พูดละหน่อยเออ ซื้อแล้วไปขายต่อ พูดละปากซองพูดละเนาะ
พู้นส่งเก่งกาบ
ส่งแกงกอกเออจะมาแต่ทางแกงกอกผมบอกหรือว่าคนในบ้านนี่
บ่อยู่เมืองอันนี้อยู่บ้านตะโนนนี่
มันตะโนน
เด้อ
เออโอ้มีอาชีพแบบ เป็นแม่ค้าหารอซื้อของขายก็ดีเลย
เอ้
บ่หนัก บ่เมื่อยอีก <laughs> มาเล่นมาเยี่ยมแม่เฒ่าเดี๋ยวก็มารอลิ้นน้ำร้าน
แล้วมาเฮ็ดหยังแหละอันนี้ มา
เดี๋ยวก็เลยมาเบิ่งต้มเกลือแล้ว
อันนั้นแล้วติถ่ายแล้วบ่ถ่ายอะไรบ่
เออ เออนี่แหละนี่มาเบิ่งต้มเกลือแล้ว เออมารอซื้อไข่มดแดงเนาะเออเอาอาชีพบ้านเฮาก็ไปนี่แหละ
แล้วเสียบ้านเฮา
เออ ขายหมอขายมันก็ราคาก็บ่ดีไปเนาะ
มันบ่ดี
เออ เขาว่ามันก็ราคาถูกเขาว่า
ราคาถึงจะก็ก็ว่าอยู่มันสิลงไปเรื่อยๆ
ฮะ เออ
บ่แม่นว่ามันสิขึ้นเนาะ
นั่นแล้วจะได้ฝนตกนี่แห้งลงแล้วนี่
อืม
ราคามัน เอาเดี๋ยวเบิ่งหม้อต้มเกลืออีกทุกคนใกล้ใกล้สิแห้งเลยเด้ถ้ามันแห้งจังตักเอา กำลังขึ้น กำลังขึ้นซาอยู่ ใกล้แล้วทุกคน ใกล้สิได้ตักแล้ว พูดนะมันฟอดเป็นฟอดเป็นฟอดเป็นฟอดขึ้นมา หม้อเกลือ ต้มเกลือทุกคน ตัวนี้เป็นซามันบ่ทันแห้งคัก โอ้ยสรุปแล้วเป็นชั่วโมงหนึ่งทุกคนเลย ต้มเกลือ เพื่อสิได้หม้อหนึ่งนะเพื่อสิบกนะเป็นชั่วโมงหนึ่ง เพื่อมันแห้งอีนี่เพื่อสิได้ตักนี่ นั่งทาไปเรื่อยๆจนมันแห้งจนหน่อยจังตักนะ โอ้มันขึ้นเป็นคู่เป็นคู่เลย อืม หมดหมอกไป เริ่มแห้งแล้วทุกคน เดี๋ยวสิค่อยกวดเกลือตักเกลือกัน อืม กวดเกลือโฮมกันตอมโฮมกันนะ ควันไฟ ตอมตอมตอมโฮมกันให้มันเป็นก้อน เขาจึงตักง่าย ตอบโฮมกันทุกคน ตอบเกลือมาโฮมกัน อืมโอ้ ได้หลายสมควรเลยทุกคนเลย โอ้ยจุ่มคูณเลย ต้มน้ำเกลือห้างหนึ่งนี่ได้เป็น สองถ้วยสามถ้วยคือว่าอยู่ แต่ว่าเฮากะ บ่ถนัดปานใด แต่ว่าถามมันร้านเพิ่นต้มคูปีนะ มันมา ให้ทุกคนเบิ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงต้มเกลือ เดือน เดือนสามเดือนเดือนสามต่อเดือนสี่นี่ต้มเกลือเพราะว่า เกลือมันขึ้นช่วงนี้ทุกคน ตักได้ได้ อ๋อ ยากมันต้องใส่สองมือทุกคนเดี๋ยวตั้งกล้องให้ทุกคนเบิ่งนะตักมือเดียวบ่ได้ต้องใส่ทัพพีซอย อ๋อควัน มาตักมือเดียวบ่ได้ทุกคนเลย ต้องใส่สองมือ เกลือ เพื่อสิได้เกลือไปปรุงอาหารนี่บ่แม่นง่ายเลยทุกคน ปีละเทื่อคันแม่นเอาเกลือก็ได้ เวลาต้มก็ยากลำบากเพื่อสิได้ เพื่อที่มาเป็นเกลือเพื่อที่ไปกลั่นตรองเพื่อที่ไปหมัก มื้อนี้ก็มา มามื้อนี้พา อ่าลูกพาเมียมายามแม่เฒ่าครับพอดี ถึงจังหวะข้าวต้มเกลือทุกคนเลย ช่วงนี้ อืม เป็นสอเป็นสอเลยทุกคน เฮ้ยเต็มกระตา หมอนี่ นี่ อ่าโตสัมสิกินกระตาหนึ่งเป็นปีแล้วเฮานี่ บ่เบิดสัมเป็นปีนี่ก็ได้ กิ่งลงมาเหียละ หมอเริ่มแห้งเลยทุกคน เริ่มแห้งดังจดแจ๊ดจดแจ๊ดละคน ไฟสิไหม้หมอแล้วปะเนี่ย มันแห้งแล้วซอย หมอเริ่มแห้งแล้ว เอาอันนี้มาใส่ด้วยตักออกก่อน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 เอาอันนี้มาตักออกก่อน เออ เออ ตอบโฮมกันก็ควรตักออกมาทุกคน นี่ โอ้ เอาลงเพิ่มได้ป่ะนี่ อ่าตัว ลงหมอใหม่ทุกคนมานี่ เทเลย เทไปเลยในขูเลย โอ้ เทลงต้มใหม่มานี่ทุกคน อืม
หมดแล้ว
เบิดบัดนี้ไปหาตัวเติมพุ่นละ อยู่ห้างพอคำมันลงมาได้หลายนะเอามาเติมอีก มื้อนี้ก็คือว่า สำเร็จในการต้มเกลือหมอแรกหมอหนึ่ง อันนี้สูงไฟขึ้นหมอที่สองทุกคนจากนั้นมันมันเต็มแล้วไปเทบ่ ฮะ
ฮะ
มันเต็มแล้วไปเทไปบ่
แม่น
ไปเดี๋ยวไปเทเดี๋ยวสีย่อเอง เอาไว้ก่อน เดี๋ยวตัวนี้ไปเทใส่กระสอบอยู่ในทุกคน หยิบได้หรอ หูขาด เดี๋ยวเทใส่กระสอบไว้ทุกคน อู้อู้ อืม หมดจากลงแล้วนี่เกลือ มันแน่น อืม อ่าควัน ดังไฟหนึ่งขาววะนี่
ควันดังไผนึ่งข้าว
อืม อ่าโธ่ พอดีเต็ม กระสอบเลยทุกคน ตัวนี้ใส่ปิดหูแล้ว อ่าโธ่ ไปกินสามปีกับบุเบิร์ตทุกคนเลยเกลือกระสอบหนึ่งนี่ ปีหนึ่งต้มเด็กเด็กสอบแต่ละเถื่อ
สอบปลายสอบหนึ่ง
อ่า อันนี้ อันนี้เอาไปจากโลหนึ่งสองโลหนึ่งกิน ขี้แตกขี้แตน อ่ะสำเร็จมานี่ ต้มเกลือแล้วเลยทุกคนเดี๋ยวเดินทางเมืองเฮือนมานี่ เพราะว่ามันกะประมาณสี่โมงแรงเลยเดี๋ยวเมื่อเห็นอยู่เห็ดกินนะ แม่บ้านเพิ่นอยากอ่าอ้อมหมักมี่ใส่กระดูกบ่หรือไหนครับก็เก็บยานางมานำนี่เด้ นี่ยานาง ยานางก็เอาในรังเฮือนนี่แหละในสวนมันมีสวนนะแถวนี้ยานางบ่อึดทุกคนเอาเดี๋ยวกำมือเฮือนพอแล้วบัดนี้ และทางมือเฮือนทุกคนเพราะว่าแถวนี้มันเป็นดงนะอยู่ตามซอกตามมุม แต่ละซอย มันเป็นซอยอยู่แคมดงเฮือนกันนะ ตอนนี้มาหอแล้วทุกคนมาเฮือนแล้ว ลูกสาวก็ได้ ดูผ้าห่ม นี่เด้ มักมีสีอ้อมก็ได้ครึ่งหนึ่งนะแต่บ่ว่าสิอ้อมได้หรือบ่ได้ถ้าเบิ่งพุ่น แม่บ้านกำลังนึ่งข้าวอยู่ ถามของเขาแล้วถ้าเบิ่งว่าสิได้อ้อมได้แกงบ่มักมีก็ได้ มักมีต้มมาแล้วนะใบลงแล้วก็ เนี่ย ปาดเอ้า ฮอด ปาดลงมาใส่โคแล้วเฮาตำให้มันมุนๆนะ เพราะว่า แม่บ้านเพิ่นว่าเฮ็ดแนวนี้เฮาก็บ่เคยเฮ็ด เพราะว่าแม่บ้านเขาเอา น้องนัตตี้นะเพิ่นอาบน้ำมากินนี่ ใบใบมาแล้วก็ว่า ตำให้มันละเอียดเพิ่นว่า แล้วก็เฮ็ดตามคำสั่งนะบ่เคย บ่เคยสุปหมักมี่แกงหมักมี่บ่อ้อมหมักมี่แหละเคยกินอยู่แต่บ่เคยเฮ็ด มันนี้ก็เลยมาลงมือเฮ็ด ปาดเอาแต่ เนื้อเอาแต่นวลมัน ต้มแล้วตอนนี้ ตัดเป็นเพียงเป็นเพียงแล้วต้มให้ มันอ่อน แล้วแล้วทุกคนใบแล้วแล้วเดี๋ยวเราตำนวดให้มัน ละเอียดแล้วเราจังไปแกงนะ โขกน้อยก็เลยค่อยๆตำแห้งบ่ได้ อุ้ยกินปลาก็ได้ ตอนนี้เทลง หม้อ กวนใส่น้ำแล้วก็จะเอาขึ้นไปแกงไปอ้อมไป พอตำเริ่มแรกแล้วเดี๋ยวไปต้มอ้อมให้เขาเบื่อสุกแล้วจัง ปรุงนะทุกคน เมนูตอนแรงๆเข้ามานี่
อันนี้
เอิ้งหมอเฮาอ่าต่อ อ้อมหมักมี่หรือว่าอ้อมขนุนทุกคนภาษาทางฝั่งไทยเฮานะ บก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  เขาเบื่อนะสิ สุกแล้วแหละ เอาหัวหอมลงทุกคนอืม แกงอ่อมใส่ หอมแดง หวานๆเลยมัน
แอบไม่บาด
มามากินข้าวทุกคนมาดิ พอดีมื้อพอดีค่ำนะเห็นแล้วก็ได้ <laughs> กินข้าวแลงนำกันมานี่ มีออม หมักมี่ อาหารบ้านเฮาแหละทุกคนมันนอกมะนาวแล้วมีแจ่ว มีผักนะผักนอก
เอากินโทไหมคะ
มีผักใบบัวบกนะ ลูกสาวกับบ่ค่อยสบายปานใดนะ มีแต่ไห้มีแต่ไห้ส่วนนี้ อากาศมันร้อน มันเปลี่ยนนะปึบไปปึบมา เดี๋ยวกินข้าวกันทุกคน ข้าวแล้วทุกคนมื้อนั้นนี่ตอนกินข้าวกันแล้วบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งนะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ทุกคน แล้วก็พูดละพบพ้อกันในโอกาสหน้าในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย